รหัสของเขาคือ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะคุณพี่ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ราคาป้าย ห้าพันหนึ่ง ราคา ซี เอฟ คือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้จัมโบ้จัมโบ้ด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่อยากได้กระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ น้ำหนักเบาๆ ต้องเอาหนังช้าง เอาหนังช้างนะ เชื่อกัญญาน้ำหนักเบานะคะ แล้วเราไปถือสวยมาก ถือแยกเดี่ยวๆใบเดียวคือหรูหรามากนะ รหัส เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ความสูงอยู่ที่ สิบ นิ้วเต็ม แล้วก็ความหนาค่ะ อยู่ที่ หก นิ้วค่ะ ความจุเลิศ หูกระเป๋าเป็นลักษณะความยาวคล้องแขนหรือหิ้ว คล้องแขนหรือหิ้ว สวยมาก หูกระเป๋าเป็นงานหูกลมนะคะ พับลงแนบลำตัวได้ ช่องด้านหน้าเป็นงานช่องกระดุมแม่เหล็กนะคะ ล้วง ใส่ของจุกจิกจิปาถะค่ะ ยาดมยาอมยาหม่องนะคะ ลิปมันลิปกลอสนะคะ ของทุกชิ้นส่วนนะ ตัวนี้ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ได้เนาะ กระดุมแม่เหล็กค่ะ หนึ่งจุด ตามด้วยด้านหลังค่ะ อีกหนึ่งช่องซิปล้วง ช่องซิปงานหนังช้างนะคะ ช่องซิปด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างกว้างเนาะ เพราะว่าตัวกระเป๋าหน้ากว้าง สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้วอ่ะ ส่วนใหญ่หนังช้างจะหน้ากว้าง สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วขึ้นไป สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โดยประมาณนะคะ เป็นงานไซส์จัมโบ้ ด้านหลังตรงนี้จะใส่โทรศัพท์มือถือได้แทบทุกรุ่นเลยค่ะคุณพี่นะอ่ะ ซิปปากบนค่ะ อีกหนึ่งเส้น รหัส เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง อันนี้ของเพิ่งเข้าสดๆ เมื่อเช้านี้เลย สายสะพายยาวหนึ่งเส้นค่ะ ปรับระดับด้วยตัวเลื่อนนะคะ มีสายยาวให้ ผ้าซับในเป็นงานผ้ากำมะหยี่นะคะ สวยมาก อ่ะ ตามด้วย เออ ถุงเราเอาออกเลย <laughs> ตัวนี้ สอง pocket ค่ะคุณพี่ สอง pocket หนึ่งซิปพนังกลางค่ะ หนึ่งซิปล้วงด้านหลังนะคะ มีแบรนด์สแตมป์และป้าย Made in Thailand เรียบร้อยค่ะคุณพี่ สวยงาม น้ำหนักเบา ใส่ของจุ รหัส เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะคุณพี่ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สองห้าเก้าศูนย์ นะคะ อ่ะ อันนี้สะพายขึ้นมาก็ work เพราะว่าเดิม เดิมทีเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นนี้ ถ้าเป็นรุ่นนี้ตัว ตัวก่อนหน้านี้ ก่อนที่กัญญาจะอัปเกรดมาให้นะคะ เขาจะพับหูไม่ได้ รุ่นใหม่นี้กัญญาอัปเกรดมาให้คือพับหูได้ เพราะฉะนั้นคุณพี่เวลาที่สะพาย cross body จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สอง คือมีตุ่มก้นเพิ่มมาให้นะคะ work มาก สาม คืออะไหล่จะเปลี่ยนเป็นสีทองเงาทั้งเซตเลย เพราะฉะนั้นหรูหราคุณพี่ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง แทนค่ะ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง สีแทนค่ะ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ดำ ตาลและแทน